ถังตัวนี้ก็ จะทำงานคล้ายๆกับเป็น สิ่งที่เรียกว่า Pump Down Reservoir นะครับ ก็เหมือนกับ เป็นตัวเก็บ น้ำยาเหลวนะตอนที่เราเดินหยุดเดินเครื่องอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเอาน้ำยามากองไว้ที่ที่เดิมก็เนี่ยเขาบอกว่า receiver ก็ทำหน้าที่เหมือน Pump Down Reservoir ในระบบที่เราเคยอ่านตอนบทต้นๆนะครับ นะ เขาบอกว่ามันก็จะต้อง มีความสามารถที่จะ เรียกว่าเก็บ น้ำยาในปริมาณที่มันมากพอนะครับ มันมากพอเพื่อที่จะอนุญาตให้มีการ ทำให้ถังอื่นนะในระบบอะมันว่างนะครับทำให้มันว่างนี่ evacuation เพื่อที่จะบำรุงรักษา ตรวจสอบหรือว่าซ่อมแซมนะครับ ประโยคนี้ประมาณว่าถ้าเกิดในระบบมันมี ส่วนที่เป็น receiver หรือมีถังเก็บน้ำยา ลูกอื่นๆอีกถังอื่นๆอีกในระบบเนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะต้องมีปริมาณที่มากพอที่จะเก็บน้ำยา คือเหมือนกับถ่ายน้ำยาจากถังอื่นระบบมาใส่เอาไว้ก็จะได้ไปซ่อมถังพวกนู้นได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ถังพวกนี้เนี่ยมันไม่ควรจะ เก็บน้ำยาไว้เกิน 85% ของปริมาตรเต็มนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันมีที่ที่มันจะขยายตัวครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัย นะครับ